ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Facebook Page Army Military Force โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมข้อความบรรยาย มีรายงานว่ากรมศุลกากรเวียดนามสั่งระงับและปฏิเสธการนำเข้ารถบรรทุกน้ำมันสำปะหลังจำนวนมากจากประเทศกัมพูชา ภายหลังตรวจพบพฤติการการทุจริตของกลุ่มผู้ประกอบการชาวกัมพูชาที่แอบนำดินมาผสมปะปนกับมันสำปะหลังบนท้ายรถบรรทุก เพื่อจุดประสงค์ในการเพิ่มน้ำหนักให้เกินกว่าความเป็นจริงสำหรับการส่งออก เหตุดังกล่าวส่งผลให้มาตรการตรวจสอบสินค้าเกษตรณจุดผ่านแดนระหว่างเวียดนามและกัมพูชาถูกยกระดับความเข้มงวดขึ้นในทันที รายงานเพิ่มเติมระบุว่ามีขบวนรถบรรทุกมันสำปะหลังของกัมพูชาจอดติดสะสมเป็นระยะทางยาวกว่า สอง กิโลเมตร ภายหลังจากกรมศุลกากรเวียดนามประกาศคำสั่งระงับการนำเข้ามันสำปะหลังอย่างกระทันหัน โดยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่น แปลว่าเมื่อก่อนส่งเข้าไทยก็ทำแบบนี้แล้วรับด้วย เหมือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือดินล้วนๆ ขายมันหรือขายดิน เทตรงไหนก็พร้อมปลูกต่อเลย ถึงขนาดขายหน้าดินกันแล้ว เหมือนยกมาทั้งไร่ เขาขายคิวละกี่บาท เอาดินมาขายหรือ ดินสามส่วน มันหนึ่งส่วน สั่งดินไปถมที่หรอครับ นี่มาดินหรือหัวมัน
Rel. ช่วยมารับรับเรารอยล้านมา แต่อะไร
អត់មានដើមមកដី។
Cái không? Cái.